รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมต้ามาแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับความน่าอัศจรรย์ Amazing ของ แปด จังหวัดประเทศไทยที่แม่น้ำโขงไหลผ่านครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เอาไว้ให้กันด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดนะครับ และเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลยครับ จังหวัดเลย ตั้งอยู่ณพื้นที่ที่เรียกว่าที่ราบสูงโคราช หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า แอ่งสกลนคร ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่จะเป็นทิวเขา ในแนวทางทิศเหนือ จะหลดไปยังทิศใต้ และจะมีพื้นที่ที่เป็นที่ราบลุ่มระหว่างหุบเขาไม่มากนัก สลับกันไปอยู่แนวเทือกเขา จังหวัดเลยมีภูเขาสูงกระจัดกระจาย โดยเฉพาะทางด้านทิศตะวันตก และทั้งนี้ยังมีแหล่งน้ำที่สำคัญนั่นก็คือ แม่น้ำโขงในบริเวณตอนบนของจังหวัด ณ บริเวณอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เป็นจุดแรกที่แม่น้ำโขงไหลผ่านเข้าสู่ภาคอีสาน และเป็นจุดซึ่งแม่น้ำเหือง ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขง นับจากจุดนี้เป็นต้นไป แม่น้ำโขงคือเส้นแบ่งเขตแดน ระหว่างไทย กับสปป.ลาวตลอดทาง ณ บริเวณแห่งนี้มีชื่อว่า ภูคกงิ้ว เป็นจุดชมวิวที่สวยงาม มีความแปลกจากการชมวิวแม่น้ำโขงจากพื้นที่อื่นๆ เพราะว่าแผ่นดินทั้งทางด้านซ้ายด้านขวา หรือว่าด้านหน้าล้วนเป็นประเทศสปป.ลาวทั้งสิ้น ภูคกงิ้ว เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ล่าสุดของจังหวัดเลย มีลักษณะเป็นสกายวอล์กแห่งเมืองเชียงคาน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสกายวอล์กภูคกงิ้ว มีความสูงกว่าระดับแม่น้ำโขงกว่า แปดสิบ เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก สามสิบ ชั้นเลยทีเดียว ณ บริเวณแห่งนี้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพร ประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้ ทัศนียภาพโดยรอบนั้น สามารถมองได้แบบสุดลูกหูลูกตา ทั้งบรรยากาศของวิวแม่น้ำเหือง ที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขง ช่างเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ เกินกว่าจะบรรยายจริงๆ ณ ริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เชียงคานเป็นเมืองเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขงสุดชายแดนประเทศไทย เมืองนี้ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ ในยามเช้า วัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเชียงคานก็คือ ชาวบ้านจะลุกขึ้นมาตักบาตรข้าวเหนียวแต่เช้าตรู่ เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาแล้วยาวนาน ในยามเช้าจะเห็นผู้เฒ่าผู้แก่อาบน้ำแต่งตัวตั้งแถวเรียงราย ยาวไปตามริมถนน เพื่อมารอพระบิณฑบาต เรียกประเพณีดั้งเดิมนี้ว่า ตักบาตรข้าวเหนียว ไฮไลท์ความน่าอัศจรรย์ของเมืองเชียงคาน นอกจากจะเป็นเมืองที่สงบน่าอยู่ และคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ดั้งเดิมที่มีเสน่ห์แล้ว ยังมีความน่าอัศจรรย์ทางธรรมชาติอยู่อีกมากมาย ที่รอคอยนักผจญภัยเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองอย่างเช่น แก่งคุดคู้ แก่งคุดคู้ คือการทอดตัวของแนวหินลงไปในแม่น้ำโขง นักผจญภัยสามารถลงไปเดินสัมผัสริมแม่น้ำโขงได้อย่างใกล้ชิด บริเวณนี้จะเป็นหาดทรายกว้าง และมีก้อนหินสีสันต่างๆเรียงรายกันอย่างสวยงาม แก่งคุดคู้นั้น มีวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ขนานไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว ในช่วงเวลาที่น้ำลดจะเห็นเกาะแก่งต่างๆปรากฏขึ้นมา โดยจะมีภูควายเงิน เป็นภูเขาที่ตั้งเด่นสง่าเป็นฉากหลังอยู่ฝั่งตรงข้าม ในตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นเหนือสันเขาแห่งนี้พอดี พร้อมกับแสงสีทองส่องสะท้อนไปยังแม่น้ำโขง ช่างเป็นภาพที่น่าเหลือเชื่อ และงดงามเกินกว่าจะจินตนาการจริงๆ แก่งคุดคู้ เกิดจากการทอดตัวของแนวหินลงไปในแม่น้ำโขง ประกอบไปด้วยก้อนหินน้อยใหญ่เป็นจำนวนมาก ตัวแก่งใหญ่และกว้างขวาง กระแสน้ำเชี่ยว เวลาที่น้ำแห้งจะมองเห็นเกาะแก่งอย่างชัดเจน และสามารถเดินลงไปเพื่อสัมผัสริมแม่น้ำโขงได้อย่างใกล้ชิด โดยบริเวณนี้จะเป็นหาดทรายกว้าง และมีก้อนหินสีสันต่างๆเรียงรายกันอย่างสวยงาม ในช่วงปลายฝนต้นหนาว น้ำในแม่น้ำโขงจะเยอะมาก ทำให้ได้เห็นบรรยากาศของทะเลหมอก ในช่วงฤดูนี้ของทุกๆปีอีกด้วย อีกหนึ่งไฮไลท์ของแก่งคุดคู้ คือแก่งหินขนาดใหญ่ที่ขวางอยู่กลางแม่น้ำโขงบริเวณช่วงโค้งพอดี ทำให้เกิดกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากไหลผ่านแก่ง ในหน้าน้ำน้ำจะท่วมจนมองไม่เห็นแก่ง นักผจญภัยสามารถล่องเรือชมวิวทิวทัศน์ของแก่งคุดคู้ และวิถีชีวิตของชาวบ้านของทั้งสองฝั่งโขง ที่ล่องเรือหาปลาใช้ชีวิตณริมฝั่งแม่น้ำโขงเช่นนี้ หรือจะเป็นความอัศจรรย์ของทะเลหมอกภูทอก เป็นทะเลหมอกที่สวยงามริมฝั่งแม่น้ำโขง ประกอบกับวิวของทิวเขาที่สลับซับซ้อน ช่างเป็นภาพที่สวยงามเกินกว่าจะจินตนาการจริงๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ที่ท้ายคลิปยังมีเรื่องราวของแม่น้ำโขงที่น่าสนใจ รอคอยท่านผู้ชมอยู่นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เอาไว้ให้กันด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ